สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือค่ะ ซื้อมาปลูกไว้ นี่เข้าปีที่2นะคะ ถึงจะติดผลค่ะ ปลูกตรงนี้ก็คือย้ายมาจากหน้าบ้านนะคะ ตอนแรกอยู่หน้าบ้านอยู่ประมาณปีหนึ่ง แล้วปีที่2ก็ย้ายมาอยู่ข้างบ้านค่ะ เพิ่งจะติดลูกนะคะเนี่ยค่ะ ได้ประมาณ3ลูก ลูกเล็กก็กำลังจะขึ้นนะคะ ตรงนู้นก็คู่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนพ่อบ้านก็บอกว่าซื้อมากิ่งก็แพง ตอนไว้ซะเลยเผื่อจะได้ขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มค่ะ พ่อบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะปลูกไว้ขายนะคะ ว่าจะขยายกิ่งอะค่ะ แล้วก็เอามาชำถุงประมาณแบบถุงปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ขายเผื่อมีคนสนใจอะค่ะ หงเป่าสือนะคะ ไส้แดงค่ะ เป็นการทดลองของพ่อบ้านเขานะคะ เขาก็ไม่เคยตอนกิ่งฝรั่งเหมือนกันครั้งแรกของเขานะคะเนี่ย นี่ก็จะมาแกะถุงพลาสติกอะค่ะ ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าปีนี้แล้งอะค่ะ หมายถึงว่าผลละหมากรากไม้ไม่ได้ออกตามฤดูกาล ข้างล่างก็ปลูกพริกนะคะ ลูกนี้ก็น่าจะใหญ่พอควร เดี๋ยวจะเรียกพ่อบ้านมาแกะถุงให้ เรียกแล้วพ่อบ้านบอกแกะเลย แกะเองเลยนะคะ อีกมุมหนึ่ง เขาให้เราแกะเองนะคะ นี่น่าจะได้กินสุกแล้วค่ะ เพราะว่าผิวเหลืองละเนาะไก่ตัดเลยดีไหมเนี่ย ห่อพลาสติกใส่ไว้นะคะ หน้าฝน กันมาลงแมลง ไม่งั้นก็คือไม่ได้กินขออนุญาตวางมือถือก่อนแล้วกันนะคะ แกะแล้วนะคะ ตอนนี้แกะถุงพลาสติกออกแล้ว3ลูกเลย เห็นไหมคะ ลูกก็เท่ากับกำปั้นนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดไปชิมลูกหนึ่ง เอาลูกนี้เนาะ ลูกหนึ่ง อันนี้ก็ห่อไว้ก่อนใช่ไหมส่วนลูกนั้นก็ห่อไว้ก่อน เอาไปชิมทีละลูกก่อนค่ะ ว่าไส้มันแดงจริงไหม ดูไม่ค่อยเป็นจริงๆนะคะ เพราะว่าต้นแรกในชีวิตหงเป่าสือ อ่ะ ตัดเลยก็ได้ โอเค เห็นไหมคะเนี่ย ลูกหนึ่งก็ประมาณกำปั้นผู้ใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมจะพิสูจน์ว่าไส้แดงหรือไส้ขาวนะคะ หงเป่าสือของแท้หรือของเทียม อันนี้ก็คือซื้อมาจากแอปแอปหนึ่งนะคะ แดงอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยัง แต่เหมือนมันยังนะ ต้องรออีกสักหนึ่งสัปดาห์ ด้วยความที่พ่อบ้านเขาใจร้อนค่ะ อยากชิม ลุ้นว่าแดงไหม เราก็บอกรอก่อน เขาไม่ยอมรอ แกะมาชิมทีละลูกสิว่ารสชาติเป็นอย่างไร นี่เขาจะให้แกะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราบอกว่าเอาไว้ก่อน ฝนยังลงอยู่ อยากให้มันรับแดดเยอะๆ เวลาฝรั่งรับแดดเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้รสชาติหวานขึ้นค่ะ แดงอยู่นะ คราวนี้ถึงเวลาชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ไส้แดงหงเป่าสือ กรอบอร่อยหวานค่ะ จะหวานเนื้อใน แล้วนอกนี่จะฝาดนิดนึง เพราะว่ายังไม่สุกเต็มที่ รออีกสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะโอเค หวานรสชาติดีมากเลยค่ะ กรอบ อร่อยกว่ากิมจูนะคะ จะติดลูกยากมากเลย ปลูกยากกว่ากิมจูหลายเท่า โอเคค่ะ อร่อยเปรี้ยวปาก สรุปว่าเป็นหงเป่าสือของแท้นะคะ รสชาติโอเค อร่อยค่ะ อีกสักหนึ่งสัปดาห์จะหวานมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็หวานแล้วนะคะ หวานกรอบ แต่ถ้าคนไม่ชอบแบบว่าสุกฉ่ำนะคะ แบบว่ากินแบบคนในเมืองเงี้ย ในกรุงเทพเงี้ยจะชอบรสเนี้ยค่ะ จะเป็นหวานกรอบอร่อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็ดตอนเนี้ย อีกสัก 2-3 วันให้มันลืมต้นเนี่ยมากินเนี่ยจะโอเคเลยค่ะ ผ่านค่ะ สรุปแล้วกิ่งตอนเราทำขายได้เนาะ ต้องบอกพ่อบ้านตอนไว้เยอะๆแหละ เขาบอกว่าเขาสำเร็จแล้วในการตอนแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ